เป็นยังไงวุฒิคุณ เขียนหรือยังสักตัวหรือยังจะได้ไปทานข้าวนะคะ อ่าอีกไม่ถึงห้านาที ค่ะใครเสร็จแล้วเอามาส่งลูก ค่ะใครเสร็จแล้วก็จะได้ไปทานข้าวเก็บ อุปกรณ์ของเราด้วยนะคะเก็บให้เป็นระเบียบเอาไปใส่อ่า ชั้นของตัวเองอยู่ไหนเก็บให้เป็นระเบียบจะไปวางไว้โต๊ะเด้อ
ทำไมเด็กๆเขาไม่ชอบกินข้าวทำไมเขาชอบกินแต่มาม่า
ล่ะลูกมันมันไม่ดีนะมาม่านี่มันไม่ดีนะมาม่านี่กินข้าว มันทำให้ท้องอืดมันไปแย่งน้ำจากกระเพาะอาหารเราด้วย นะคะเรา เราอย่าไปทานทานนานๆครั้งได้อยู่ไม่ใช่ทานประจำ อะไรครับป หกเลิกแล้วเหรอลูก ได้กี่บรรทัดก็เขียนเลยไม่เป็นไร นะคะเท่ากับความคิดของเรานั่นแหละลูกใครได้เยอะได้มากเดี๋ยวครูจะดูเอง อุ้มอิมรู้เสร็จหรือยังอุ้มอิม เสร็จหรือยัง ใครเหรอ อยู่น่ารักดีได้ล่ะน่ารักอยู่ เอามาส่งนะคะเดี๋ยวก็จะได้ไปทานข้าวแล้ว น้องๆเขากำลังจะไปแล้ว เอา ดูแถบนี้ก่อน
อยากมาดูครับ
อ๋อมาหาผู้สาวเหรอ
ไม่ครับ อยากมาดู
อ๋อมาส่องผู้สาวเหรอน้องจะมาส่องสาวท่าน มาหาสาวมสอง ผู้บ่าวผู้บ่าวปสี่จะมาหาสาวมสองค่ะนะ เสร็จแล้วมาลูกส่ง
ได้ปะครับท่านนี่
ไหนลูก <laughs> โอ้ยผู้บ่าวอย่างตัวหนังสืองามแต่ฮะนี่
คิดได้
จำเป็นต้องเขียนให้สวยๆกว่านี้สิลูกลายมือเรา อืมเอาลายมือสวยๆด้วยสิครับ ใครลายมือสวยให้คะแนนเยอะนะ